ทักทายทุกคนค่ะ สามทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณ ผักหวานฟาร์มนะคะ ที่ส่ง มันหวานญี่ปุ่นมาให้ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเผาเด้อ เก้าโมงกว่านะคะ อุ้ยวันนี้มาพร้อมกับสายฝน นั่งจิบกาแฟตอนเช้าวันนี้แบบหนาวมากเลย น้ำร้อนๆปกติกินแล้วนี่นะคะ เหงื่อไหลใครย้อยแต่ว่าวันนี้ไม่เลย อากาศน่านอนมาก โอ้ยนี่นั่ง นั่งดูนั่งฟังสายฝนนานแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน พายุเข้าไม่หยุดเลย ทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะไหนๆก็ได้ตื่นเช้าแล้วบรรยากาศมันน่านอนอ่ะแต่เป็นคนที่นอนไม่หลับกลางวันอยู่แล้วค่ะหานั่นนี่ทำดีกว่ามาค่ะทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะ อืม อากาศดี ทานข้าวอร่อยแน่นอน ทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะไหนๆก็ได้ตื่นเช้าแล้วบรรยากาศมันน่านอนอ่ะแต่เป็นคนที่นอนไม่หลับกลางวันอยู่แล้วค่ะหานั่นนี่ทำดีกว่ามาค่ะทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะ อืม อากาศดี ทานข้าวอร่อยแน่นอน ตอนนี้เยี่ยงแพ็คหมู อเองล็อตล่าสุดแล้วนะคะอ้าว เอออันนั้นเปิด เข้าอีกข้างหนึ่งทำไมเนี้ยล็อตนี้นะคะกำลังจะส่ง